อ่าครับก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับก็เมื่อวานก็ผ่านพ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันไปนะครับวันนี้ผม เปิดศักราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ด้วย ไลฟ์แล้วกันนะครับและไลฟ์เรื่องหลักเรื่องที่ว่าต้องทำให้ได้เลยนะครับเพราะว่าปีที่แล้วก็ทำไปนะครับแล้วก็ยอดวิวก็โอเคอยู่นะครับสำหรับ trend ของทีวีประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอ้ย trend ของทีวีประจำปีนี้เป็นอย่างไรนะครับเกริ่นนำก่อน trend ที่พูดถึงนี้นะครับจะเป็นทั้งในเรื่องของ แนวโน้มนะครับที่ ถ้าใครจะซื้อทีวีตอนนี้จะได้รู้ไว้ว่าสิ่งที่ท่านซื้อตอนนี้นะครับ มันจะเป็นอนาคตปัจจุบันแต่ถ้าใครรอจนถึงเดือน กรกฎาคม trend ที่พูดถึงนี้จะเริ่มมามีผลกับเราในปีนี้ประมาณเดือนเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้น trend ก็คือ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในปีนี้แต่สินค้าที่จะมาให้ท่านจับต้องได้จริงๆจะมาช่วงปลายปลายปีนะครับก็ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ปีที่แล้วผมทำเป็น trend นะครับแล้วก็ ไม่ได้บอกว่ากี่ trend นะครับแต่ปีนี้ โผล่มาแล้วครับโผล่มาแล้ว <laughs> แล้วก็ trend ที่มาในปีนี้นะครับ trend แรกนะครับ นี้ท่านท่านที่จะซื้อทีวีปลายปีนี้นะครับนี่ trend นี้มาแน่นะครับปีนี้มาแน่ trend เหล่านี้ trend ที่หนึ่งครับ ทีวีราคาต่ำกว่า สองหมื่น บาทนะครับ ทีวีต่ำกว่า สองหมื่น บาท ปีนี้นะครับ จะ มี อี เอ อาร์ ซี เกลื่อนตลาดครับ เอ๊ะยังไงก็คือ อี เอ อาร์ ซี เราก็รู้พูดกันมาย้ำกันมาบ่อยนะ อี อาร์ ซี เป็นพอร์ต ตัว เอ อาร์ ซี แบบใหม่ที่จะ pass through ตัวของสัญญาณ lossless ได้นะครับซึ่งปีนี้สินค้าที่มีราคาต่ำกว่า สองหมื่น บาทมีเพียงยี่ห้อเดียวที่ให้ อี เอ อาร์ ซี มาก็คือตัวของ ซัมซุง นะครับเริ่มตั้งแต่ หกพันเก้าร้อย เจ็ดพัน แปดพัน แปดพันห้าร้อย นะครับ ซัมซุง ให้มาแล้วนะครับยี่ห้ออื่นยังไม่มียี่ห้อจีนยังไม่มีนะครับแต่ ปีนี้ทีวีรุ่นใหม่ของปีนี้นะครับย้ำอีกทีมาเดือนเจ็ดนะครับจะมี อี เอ อาร์ ซี เกลื่อนตลาดนะครับมั่นใจหลังนั้นเลยนะครับนี่คือ trend แรกถ้าใครไม่ทำคุณตก trend แน่นอนนะครับยี่ห้อนั้นตก trend นะครับไม่ต้องไปมองผมบอกได้เลยรุ่นใหม่แล้วไม่มี อี อาร์ ซี ไม่ต้องไปมองนะครับ trend ที่สองครับ trend ที่สอง ตัวของ ทีวีต่ำกว่า สามหมื่น บาท ต่ำกว่า สามหมื่น บาทนะครับ จะเริ่มมี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ครับ ต่ำกว่า สามหมื่น บาทจะเริ่มมี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นี่คือท่านหาได้แม้แต่กระทั่งขนาด หกสิบห้า นิ้วนะครับ และผมค่อนข้างมั่นใจว่า ตัวของสินค้าจีนจะเริ่มมีด้วย ปีนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่มีนะครับ ทีวีที่มี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง แล้วจะเป็น โซนี่ นะครับ ญี่ปุ่น แอล จี และก็ ซัมซุง นะครับ ของเกาหลี แต่ผมมั่นใจว่าตัวของ จีนจะเริ่มมีในปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้น trend นี้มาแน่ครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ในราคาต่ำกว่า สามหมื่น บาท จะมีให้ท่านจับจองปลายปีนี้ครับ trend ที่สามครับ อือหือ อันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของการ เอ่อ พรีเมียม เรื่องของ ทีวี ตัวที่เป็นพรีเมียม แอล อี ดี นะครับพรีเมียม แอล อี ดี ปีนี้จะสู้กันสนุกตรงที่ว่านะครับ เดี๋ยวงาน ซี อี เอส ที่จะถึงนี้นะครับ ทาง แอล จี ให้ข่าวออกมาแล้วนะครับว่า จะออกสินค้ารุ่นหนึ่งนะครับ ที่ เป็นโมเดลที่ชื่อว่า qned นะครับ ตัว คิว เอ็น อี ดี นะครับ โดยพื้นฐานของเขาจะเป็นการใช้ panel ตัว พี ซี เอ่อ ตัว แอล ซี ดี แต่ใช้ตัว backlight เป็น แอล อี ดี ที่เรียกกันว่า Mini แอล อี ดี ครับ และจะทำ dimming zone นะครับ หรือการแบ่งโซนในการ ส่องสว่างหรือว่าปิดไฟนะครับ ก็คือจะควบคุมแสงนะครับ ควบคุมแสงได้กันถึง สองพันห้าร้อย จุดสำหรับทีวีที่เป็นตัว แปด เค ตัวจอใหญ่ของเขานะครับ โดยตัว Mini แอล อี ดี นี้มันจะมีขนาดเล็กกว่าเดิมนะครับ เล็กกว่า แอล อี ดี แบบเดิม เพราะฉะนั้น ตัวของคุณภาพของแสงสีจะควบคุมได้ง่าย และสีจะ มีความอิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าทำได้ละเอียดมากขึ้น แอล จี ออกมาแล้ว และตัวของสินค้าที่พูดถึงนี้ตัว qned นะครับ จะเรียกกันว่า qned จะยืนอยู่ระหว่าง oled ของ แอล จี และ จะจะยืนอยู่ ระหว่างก็คืออยู่ล่างจาก oled นะครับ แต่จะอยู่ด้านบนของ nanocell นะครับ นี่คือ แอล จี ให้ข่าวออกมาแล้วนะครับ ว่าจะมี qned ขณะเดียวกันทาง ซัมซุง ก็จะมีสินค้าที่เป็น qned เหมือนกันครับ เป็น qned เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็บอกว่าตอนนี้ที่เป็นประเด็นกันอยู่ ก็จะสู้กันเรื่องของชื่อด้วยนี่แหละนะครับว่า เอ๊ะ ตกลง qned ของใครจะ work ไม่ work อะไรประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับ Premium แอล อี ดี ปีหน้านะครับ ไอ้ปีนี้นะครับ จะมีถึงตัวของสองเล้งนะครับ สองระดับนะครับ ก็คือที่เป็น qned และที่เป็นตัวของ nanocell สำหรับ แอล จี และก็ส่วนของ ซัมซุง ก็น่าจะมีส่วนที่เป็น qned กับส่วนที่เป็น uled นะครับ เพราะ trend ที่สี่นะครับจะตามมาด้วยนะครับ trend ที่สี่นี่ก็คือว่า ตัวของ ซัมซุง นะครับจะเริ่มมีสินค้าที่เป็น Micro แอล อี ดี นะครับที่นะครับจะเรียกกันว่า คิว ดี เอ่อตัวเรียกกันว่า คิว ดี นั่นก็ Quantum Dot นะครับ Quantum Dot ตัวนี้จะมาสู้กับ oled แบบจริงๆจังๆแล้วนะครับจริงๆจังๆเลยเพราะว่าตัวของ uled จริงๆเหมือนกับตัวของ qled เดิมของ ซัมซุง นะครับเหมือนกับเป็นพรีเมียมรุ่นท็อปๆนะครับแต่เขาก็ยังแบบ ไปสู้กับตัวของ oled ยังไม่ได้นะครับกลุ่มของ oled เหมือนจะเป็นอยู่ด้านบนกว่านะครับมีคุณภาพคุณภาพบางอย่างที่ดีกว่าแต่ของ ซัมซุง นะครับจะมาที่ตัวนี้นะครับเอา คิว ดี นะครับ Quantum Dot มาต่อสู้นะครับเพราะฉะนั้นสี่ สี่ สี่ trend นะครับ แล้วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ trend ใหม่สอง trend ด้วยนะครับ trend ใหม่สอง trend ที่จะมาสู้กันในปีนี้นะครับ ต่อไปนะครับ trend ที่ห้านะครับ แอป ในทีวี แอปในทีวีจะต้องเป็นแอปฝังมาแล้วนะครับไม่ใช่แอปที่ให้มาดาวน์โหลดกันเองในตอนหลังนะครับอย่างเช่นตัวของ โซนี่ ปีนี้ที่มีตัวของ Apple tv นะครับตัวนี้ ต้องมาดาวน์โหลดกันทีหลังหรือต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์แต่รุ่นใหม่ที่จะเข้ามาต้องมีแอปดังๆครบนะครับแอปดังๆที่ว่ามีแอปอะไรบ้างก็มียืนพื้นก็คือ Netflix นะครับ Netflix แล้วก็มา Apple tv นะครับแล้วก็มาตัวของอเมริกาไอตัวของ Prime Video นะครับแล้วก็มีตัวของ Disney Plus นะครับและควรจะมีตัวของ เอช บี โอ ด้วยนะครับเพราะเข้าใจว่า เอช บี โอ Go พ่วง เอช บี โอ Max เนี่ยจะ เริ่มจริงจังขึ้นในการทำการตลาดและมีโอกาสที่เขาจะให้เสียงเป็น surround ในปีนี้นะครับมีโอกาสผมพูดได้เลยเพราะตอนนี้ ผลจากการที่ Warner Brothers นะครับได้ลอง test ตลาดด้วยการฉายตัวของ Windows เอ่อตัวของ Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ ในโรงหนังพร้อมกับตัว เอช บี โอ Max ผลตอบรับโอเคนะครับโอเคขนาดไหนโอเคขนาดที่ว่าเขาอนุมัติในการสร้างภาคสามของ Wonder Woman แล้วนะครับเพราะฉะนั้น Warner คิดว่าทางนี้มานะครับเมื่อทางนี้มา เอช บี โอ Max ในอเมริกาให้เสียง surround แล้วผมเข้าใจว่าในตัวของเอเชียเราก็น่าจะมาเหมือนกันนะครับ trend นี้นะครับ ต่อไปนะครับ trend ที่หกนะครับโอ้โห trend นี้นี่ผมพูดไปตั้งแต่ปีที่แล้วและก็ดีใจมากเลยที่มันจะมานะครับแล้วแล้วก็มาแล้วจริงๆนะครับในงาน ซี อี เอส มีคนพูดถึงคือเรื่องของ ขาตั้งนะครับจะขยับไปอยู่ตรงกลางมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตรงกลางเป๊ะหรือว่าขยับจากที่เคยอยู่ข้างๆมากๆเนี่ยมาตรงกลางขึ้นอีก ทีวีรุ่นใหม่ๆจะต้องเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะอย่างที่บอกครับเราลูกค้าซื้อตัวของโต๊ะไว้แล้ว มีส่วนในการที่เราจะตัดสินใจซื้อทีวีนะครับ เพราะผมจะซื้อทีวีใหม่แล้วถ้าเกิดว่าผมมีโต๊ะไม้สัก ผมคงไม่ซื้อโต๊ะไม้สักใหม่เพื่อมารองรับทีวีนะครับแต่ผมต้องหาทีวีรุ่นที่ขามันรองรับกับโต๊ะของผมด้วย นี่คือ trend ที่จะมานะครับ ไม่ทำ คุณมีโอกถึงมีสเปคอื่นดีหมดคุณมีโอกาสที่ จะโดนตัดหางปล่อยวัดได้นะครับสำหรับรุ่นที่ไม่ทำขาตั้งอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ trend ข้อที่เท่าไหร่แล้วนะครับ หกหรือเจ็ดไม่รู้เริ่มมั่วทีนี้นะครับขาขยับต่อไปนะครับ trend ต่อไปนะครับคือ เรื่องของ Wi-Fi ครับ Wi-Fi ของทีวีรุ่นปีนี้ จะมีตัวของ Wi-Fi หก ให้เลือกมากขึ้น Wi-Fi หก คืออะไร Wi-Fi หก คือ Wi-Fi รุ่นใหม่นะครับที่นะครับจะมีการแบ่งนะครับเรื่องของการใช้งานเนี่ยให้เป็นช่องทางมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำความเร็วได้มากขึ้น ทำให้นะครับการ เล่นตัวของวิดีโออะไรเนี่ยมันก็จะ smooth มากขึ้นรวดเร็วมากขึ้น lag น้อยลงอะไรประมาณนี้แหละนะครับ ปีนี้เอ้ยปีที่แล้ว สองพันยี่สิบเนี่ยติดปากอยู่หน่อยหนึ่งแค่เมื่อวันที่แล้วปีที่แล้ว สองพันยี่สิบ ตัวของทีวีที่มี Wi-Fi หก ก็คือ ซัมซุง บางรุ่นแค่นั้นเองนะครับมีทีวี ซัมซุง รุ่นท็อปๆบางรุ่น แต่ปีนี้ พรีเมียม แอล อี ดี นะครับ ต้องมีแล้วนะครับพรีเมียม แอล อี ดี ที่ออกมาเนี่ยเอาถึงจะไม่ทุกรุ่นก็คืออ่ะเป็นรุ่นกลางๆไปรุ่นท็อปๆแล้วกันนะครับต้องมีแล้วส่วนของ oled อะไรของ ทุกยี่ห้อเลยนะครับถ้าออกมาใหม่คุณต้องมี Wi-Fi หก ครับ นี่คือ trend ที่จะต้องมานะครับต่อไปนะครับ trend ที่แปดเข้าใจว่าเป็น trend ที่แปดนะครับ ตัวของ วี เอ็ม เอ วี วัน ก็ต้องมาด้วย เอ วี วัน คืออะไร เอ วี วัน คือ Video Coding แบบใหม่นะครับที่ทาง บริษัทชั้นนำเนี่ยแหละครับเขาเริ่มมองเห็นว่าไอการเข้ารหัสวิดีโอแบบเก่านะครับที่ต้องเสียค่า license เนี่ย เขารับไม่ได้เขาไม่อยากเพิ่มต้นทุนตรงนั้นเขาไม่อยากจ่ายอะไรประมาณนี้เขาก็เลยไปรวมกลุ่มกันแล้วก็คิดมาตรฐานใหม่ขึ้นมาที่เรียกกันว่า เอ วี วัน ขึ้นมานะครับและมาตรฐานนี้ตัวของทีวีซัมซุงรุ่นท็อปๆออกมาบรรจุแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับแต่ปีนี้ สองพัน ยี่สิบเอ็ด รุ่นอื่นยี่ห้ออื่น ต้องเอามาแล้ว คุณต้องมีแล้วนะครับ Video Decoding แบบ เอ วี วัน นะครับ นั่นคือ trend ที่ แปด ครับ และมา trend ที่ เก้า นะครับ trend ที่ เก้า จะเป็น trend ที่ เป็นการคาดคะเนของผมนะครับ ตัวของ Full Array Local Dimming Full Array Local Dimming ก็คือเรื่องของการ dim หน้าจอนะครับ เรื่องของการไล่แสงสีนั่นแหละครับ ที่ของ แอล อี ดี ถ้า แอล อี ดี รุ่น top top รุ่นที่คุณภาพสูงสุดต้องเป็น panel หน้าจอที่เป็นแบบนี้ Full Array Local Dimming นะครับ แต่ก่อนมันจะอยู่ในรุ่น top top ของ แอล อี ดี นะครับ ของ แอล อี ดี ที่เป็นพรีเมียมด้วยนะครับ ตอนนี้ ปีนี้มันต้องลงมาที่รุ่นกลางๆแล้วนะครับ เพราะราคาของเขาจะต้องถูกลงนะครับ แล้วก็คุณภาพของเขาจะขยับไปทางนั่นแหละครับ รุ่นท็อปเขาจะขยับไปทางโน้นแล้ว ไปทาง mini led ไปทาง qned นะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้นะครับเพื่อนพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะครับ ทีวีที่จะเข้ามาให้ซื้อหากันในปลายปีนี้นะครับ จะ มีเทคโนโลยีใหม่เกิดขึ้นนะครับ และก็คุณภาพก็จะ เขาเรียกอะไรนะ เกินก้าวกระโดดนะครับ เพราะว่าถ้าพอรุ่นที่มี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง เนี่ยท่านก็จะมี โฟร์ เค ทับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ ก็จะทำให้ทุกบาททุกสตางค์ของท่านคุ้มค่านะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไร ถ้าท่านซื้อในตอนนี้นะครับ ถ้าท่านซื้อในตอนนี้ก็ ผมทำคลิปไว้เยอะแยะมากนะครับ ที่จะช่วยแนะนำท่านว่า แปดรุ่นนะครับที่ recommend เนี่ยต้องต้องเป็นอย่างไร และถ้าเลือกเป็นแต่ละราคาเนี่ยควรจะซื้อรุ่นไหนนะครับ ก็ถ้าจะซื้อหาในปัจจุบันนะครับ เพื่อ ใช้คลายเครียดใช้สร้างความบันเทิงในตอนนี้นะครับเพราะรอไปถึงสิ้นปีนะอาจจะไม่ไหวกันแล้วนะครับ อะไรแบบนี้อยากจะเปลี่ยนทีวี แล้วก็ให้ทีวีของเราสามารถมีตัวของสตรีมมิ่งที่จะ มีตัวของแอปให้ดูหนังดูซีรีส์อะไรได้แล้วแต่ราคาที่เราเลือกเนี่ย เราจะได้นะครับมีความสุขอยู่ภายในบ้านนะครับ ได้เก็บตัว แล้วก็อยู่บ้านกันให้มากที่สุดนะครับ โดยที่ยังมีความบันเทิงเดินทางมาถึงบ้านเรานะครับครับ และก็นี่ก็คือ ไลฟ์แนะนำ trend ทีวีประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับ แต่ก่อนจบก็ อวยพรเพื่อนๆนะครับ ก็อย่างที่เกริ่นตั้งแต่แต่แรกนะครับ ปีนี้ก็ขอให้สู้ๆกันต่อไปนะครับ แล้วก็ มีอะไรก็ คนละหนึ่งสร้างความสุขขึ้นมาสองติดต่อกับตัวของเพื่อนพี่น้องครอบครัวนะครับเป็นกำลังใจกันและกันนะครับแล้วก็อย่าลืมเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับการกินการอยู่นะครับการออกกำลังกายสุขภาพเราก็สำคัญนะครับรักและเป็นห่วงนะครับแล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปอ๋ออย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดเห็นก่อนอะไรกันด้วยนะครับเพื่อที่คลิปผมมาใหม่ท่านจะได้เห็นกันทันทีนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ